ศาลไทยฟงพิชิตมาร กฎหมายเจิดจ้าศักดิ์สิทธิ์ เทิดไว้สูงค่ากว่าชีวิต เพื่อสถิตยุติธรรม นิรันดร อา เอาบุญชิน เอาเมืองสองได้สองหวนฮ่องเต้ประทานตำแหน่งขุนนางชั้นที่สี่แต่อามาตย์ถังหูจิตใจโหดร้ายยิ่งนักกราบทูลพระองค์แต่งตั้งให้ข้ามาเป็นตุลาการที่เมืองไทยฟง ตั้งแต่รับหน้าที่นี้มาจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และยังยึดถือกฎหมายยิ่งนัก เอาหน้าที่
ครับ
เปิดศาลอาญาเดี๋ยวนี้
ครับ ใต้เท้ามีคำสั่งให้เปิดศาลอาญาเดี๋ยวนี้
รีบๆเดินทาง
ว่าอะไร
เอออ่างดินรีบไปฟ้องร้องเมืองไทยฟง ท่านเปาบุญจิ้นล้มรั คนชั่วใจซื่อตรง เสียตัว ทารุณจิตใจเหี้ยมหมดความเมตตาแค่สูงส่ง โอ้ ศาลเมืองไคฟงอยู่ข้างหน้าแล้ว ท่านตอกกำลังเปิดศาลอยู่พอดี เจ้าผี ฮัลโหล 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 ไม่มาเหรอ อ่ะ งั้นเจ้าฟังข้าให้ดี ตอนนี้ข้าเดินทางมาถึงเมืองไคฟงแล้ว ศาลอยู่ข้างหน้า ข้าจะไปตีกลองร้องทุกข์ เจ้ามีเรื่องทุกข์ร้อนไหลโปรดบอกเข้าทุกอย่าง อย่าให้ข้า มีโทษกล่าวเท็จด้วยเลย
เสียงกองร้องทุก หวังเฉาหวาน ออกไปตรวจดูว่าผู้ใดมาตีกองร้องทุก
ครับ ครับใต้เท้า
สวัสดีครับ
เฮ้ สวัสดีอะไรลุง ลุงมาตีกลองทำไมเนี่ย
นายทหารข้ามีเรื่องมาทุกข์ร้อน ร้องทุกข์
มี ร้องทุกข์ยังไง ทำไมตีกลองอย่างไวๆ
ก็ศาลมีให้ตีกลองข้าก็ต้องตี
ท่านมาทำอะไร
ข้ามาร้องทุกข์
โอเครอแป๊บ
โอเค
เรียนท่านใต้เท้าครับ มีท่านลุงอยู่คนหนึ่งมาตีกลองร้องทุกข์ครับในท่าน
เอาละ นำตัวมาพบข้า
ครับ
สวัสดีครับท่านลุง
เชิญอาแปะ เข้าไปหาในท่านเลย
ขอรับลุง
ตามเข้ามา
ครับ ภาวะนายท่าน
ไม่ต้องถอยออกไปรอฟังคำถามจากข้า
ขอบคุณใต้เท้า ถอยเลยตรงนี้
ท่านลุงท่านมีเรื่องเดือดร้อนอันใดถึงได้มาตีกลองร้องทุกข์รีบแจ้งข้ามา
เรียนท่านใต้เท้าข้าไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนอะไร
หา เอาไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนเหตุใดถึงได้มาตีกลองร้องทุกข์หรือว่า เอากล้ามาล้อเล่นกับศาล
เฮ้ยโอ้ ท่านใต้เท้าข้าไม่กล้าล้อเล่นกับใต้เท้าหรอกเพียงแต่ข้ามาร้องทุกข์ให้เขาขอความเห็นใจ
มีเรื่องเช่นนี้ เอาละเจ้าหน้าที่
ครับ
อ๋อ เจ้ามีเรื่องทุกข์ร้อนว่ามา
ใต้เท้า ผู้เฒ่าคน ใจซื่อตรง ไม่ยุ่งใครเลยอยู่ตัวคนเดียวเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เมื่อวันคืนนี้ถูกผีหลอกอ๋อ วิญญาณแค่แหนให้ข้านำเขามาจากไทยทรง ฟ้องร้องแก่ตัวข้าชิงทรัพย์ ลากเข้าเตาเผาโกเกลือนลามคานปิดบางคนโกง คนชั่วลอยนวลเยื่อกฎหมายเพื่อคนดีข้านำหลักฐานมาฟ้องร้องมาฟ้องร้อง มีเรื่องเช่นนี้เอาละเข้าหน้าที่ น้ำมาน้ำตั้งไว้กลางศาล
ครับ
อ่างน้ำ อ่างดินเผา
เฮ้ย
อ่างน้ำ เจ้าคนแก่เฒ่าฟังอาจนักข้ามาสันใจตรงดูหมิ่นเรา หารักษากฎหมายด้วยใจซื่อเจ้าปันนักเป็นตัวอย่ายอมราชการเห็นเจ้าเป็นคนมีอายุบ่แค่ลงทานเป็นโบทเรียน เอาหน้าที่
ครับ
โอยสามสิบทีแล้วไล่ออกไปนอกศาล
โอ้ย ทำอะไร สามสิบที เออ
พวกเขา
เอาเลย เอา
โอ้มาเป็นสามเช้าโอ้ย
ครบแล้วครับ
โอ้ โอ้ย
เอาท่านลุง เอาอ่างสกปรกท่านไปด้วย
รู้สารด้วย
เอาหน้าที่
ครับ
เลิกศาล
ครับ
ไอ้ผีเองซวย
เข้าไปในศาลเจ้าไม่พูดไม่จา ทำให้ข้าโดนตี
โอ้ย ท่านลุง ข้าขอโทษด้วย ข้าตอนนี้เปลือยกายล่อนจ้อน ไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ จะเข้าไปในศาลพบท่านเปาได้อย่างไร
พูดมาก็มีเหตุผล แล้วจะให้ข้าทำยังไง
ท่านลุง ข้าขอความเมตตา เรียนท่านใต้เท้าเปา เผาเสื้อผ้ากระดาษหนึ่งชุด ให้ข้าสวมใส่ ข้าถึงจะเข้าไปได้
เอาล่ะ ถือว่ามันเป็นกรรมของข้าที่ได้มาเจอเจ้า ข้าจะตีกลองร้องทุกอีกครั้ง ยืนอยู่เฉยๆนะ
ขอบคุณท่านลุง
เจ็บซ้ำเจ็บซาก เออสาร
ร้อง
เสียงกองร้องทุกหวังเขามาหัน
ครับ
ออกไปตรวจดูว่าผู้ใดมาตีกองร้องทุก
ครับนายท่าน โอ้ยใครมาตีกลองร้องคุณเนี่ย
ได้
แหม เอ๋อะไรอ่ะท่านลุง หลังหายดีเหรอ
ยัง
ไม่เข็ดหรือไงมาตีกลองทำไมเนี่ย
ข้ายังไม่เข็ด ไอ้นายทหาร
อะไร
ผีในอ่าง บอกว่าเขาแต่งกายล่อนจ้อนไม่มีเสื้อผ้าใส่ ให้นายให้นายทหารไปบอกท่านเป่าให้เผาชุดและกระดาษให้เขาเขาถึงจะเข้าไปได้
โอ้ยลุงมาโกหกอะไรจะมีพงมีผี เขาว่าไงนะ
เขาบอกว่าเปลือยกายล่อนจ้อนไม่มีเสื้อผ้าใส่จึงเข้าไปในศาลไม่ได้ ให้นายทหารไปบอกท่านเป่า ว่าเอาเสื้อผ้าหน้าผม ผมด้วยนะ เผาให้ผีถึงจะเข้าไปได้
รอบนี้ไม่โกหกนะ
ไม่โกหกไม่ติงนาง
โดนหนักนะ
ครับ
เรียนท่านใต้เท้า ท่านลุงคนเดิม เขาบอกว่าผีในอ่างน้ำเปลือยกายร่อนจ้อนไม่มีเสื้อผ้าใส่แม้แต่ชิ้นเดียวอยากให้ใต้เท้าเผาเสื้อผ้าให้กับผีในอ่างน้ำครับ
มีเรื่องเช่นนี้เอาล่ะเจ้าจงไปตามหาผีเข้าหอ
ครับใต้เท้า
อ่ะตรงไหนก็ได้หรือได้ กระดาษทองเหรอ เสื้อ เอาไปกัน
ครับนายท่าน อืม โอ้โห ท่านลุง
ครับ
เดี๋ยวข้าจะเผาให้
ครับ คนดีจังเผาให้ด้วย
ไฟลอยด้วย
โอ้ย โอ้โห ว้า สูงวิวเลยนะ
เอา อ่างมาสิ
อ้าว ผีมาเอาเสื้อผ้าไปใส่เร็ว
คงไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนอยู่นะ
เสร็จแล้วครับเอา
เรียนท่านใต้เท้า เผาไปเรียบร้อยแล้วครับ
คารวะใต้เท้า
ถอยออกไป
ขอบคุณครับ
ฮัลโหล ข้าจัดการทุกอย่างอย่างเรียบร้อยแล้ว
เออใต้เท้าตรวจสอบ
เอาละเจ้าหน้าที่นำอ่างน้ำตั้งไว้กลางศาล อ่างน้ำอ่างดินเผา
เฮ้ย เฮ้ย
อ่างน้ำอ่างดินเผา
เฮ้ย โอ้
เอาอีกแล้ว บังอาจจริงๆ ไอ้เจ้าคนแก่ใจกล้าตา ชูหมิ่นอาญา ลบหลู่คุณงาม เจ้ามีแผนศาสตร์ไม่ซื่อตรงตั้งใจก่อกวนให้เดือดร้อนถ้าไม่ลงโทษสั่งจำคุกจะไม่ละเว้นโทษไม่ยอม รู้ตั้งแต่ใจไล่ความคิดทำให้ข้านี้ใจสู่ทน
ใต้เท้า ท่านใต้เท้าโปรดเมตตาให้ข้าด้วยเถอะ
เอาเถิดเอาเถิด ข้าจะเมตตาให้อีกตอน ถ้าไม่สำนึกเกิ เอาคงไม่รอด เอาหน้าที่
ครับ
จับขโมยอีกสามสิบทีแล้วไล่ออกไปนอกศาล
รอตรงนี้
ฮะ
โอ้
เอาอะไรให้มันลำบากเลยโอ้ย
จับไว้
หนึ่งสองสาม สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอ้ย
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกโอ้ยเมื่อยแขน เมื่อยแขน
เมื่อยเหมือนกัน
ยี่สิบเจ็ด โอ้ย ยี่สิบแปด ยี่ เก้า สามสิบ สามสิบ
เดี๋ยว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  เบอร์กี่ทีนะ
สามสิบเอ็ด
มันสามสิบไม่ใช่เหรอ
โป๊ะให้
โปะให้ขอบคุณมาก อ่ะ อ้าว
ออกไป เอาอ่าง โยมโตของเจ้า ออกไป
ไม่มีคนรู้สารอีกแล้ว
แล้วไม่ต้องกลับมาอีก
เอาละ ข้าจะรอดูอีกสักพักว่าผู้เฒ่าคนเก่ายังกล้ามาก่อกวนอีกหรือไม่
ท่านลุง ท่านลุงข้าขอโทษด้วย
เข้าไปไม่พูดไม่จา แต่ออกมากลับพูดได้ ใจข้าโดนตีตายหรือยังไงฮะ
ท่านลุงข้าลืมบอกไปว่าที่ประตูศาลยังมีเทวดาเฝ้าอยู่สององค์ ถ้าไม่เผากระดาษเงินกระดาษทองขออนุญาต ข้าก็จะเข้าไปไม่ได้
แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่
โอ้ ข้าลืมไปจริงๆท่านลุง
เอาลืมบ่อยๆข้าก็ถูกตีตายเอาสิเฮ้ยไม่เอาไม่เอา เจ้ามีเรื่องทุกข์ร้อนก็ไปร้องเขาซะข้าไปทำตามทางของข้าดีกว่า
ท่านลุงสงสารข้าด้วยโปรดช่วยข้าอีกสักครั้งเถิดท่านลุง
คิดแล้วก็น่าสงสาร คนเราอยู่ดีๆ ถูกฆ่าชิงทรัพย์ แล้วยังเอาศพไปทำอ่างดินเผา ถ้าไม่ช่วย โลกนี้ก็หมดความเป็นธรรม เอาละ ข้าจะตีกลองร้องทุกข์อีกครั้ง แต่เจ้าจงจำไว้ว่า ถ้าเจ้าไม่พูดอีกข้าได้ตายจริงๆแน่
รู้แล้วจ้ะท่านลุง
เวรกรรมเวรกรรมจริงๆ
เสียงกองร้องทุกหวังเฉาหมาหัน
ครับ
ออกไปตรวจดูว่าผู้เฒ่าคนเก่ายังกล้ามาก่อกวนอีกหรือไป
ครับ
ท่านหวังเฉาไปว่า
ฮะไม่เห็นมีใคร แล้วชูเห็นป่ะ ไม่เห็นเหรอ
ท่านลุง
เฮ้ย เอ้า
ท่านมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไร
เจ้าอีกแล้วเหรอ
เออ
ที่ข้ามาตีฆ้องร้องเป่าในวันนี้ก็เพราะว่า เจ้าเอามาตีฆ้องไม่ใช่ข้า
อ๋อ ข้าขอโทษ ข้าอยากเล่น
มีอะไร
นายทหาร
มีอะไร
นายทหาร ท่านฟังข้าดีๆนะ
อ่ะ
ผีในอ่างบอกว่ามีเทวดาอยู่สององค์
อืม
ไม่ให้เขาเข้า
อืม
จึงให้นายทหารไปบอกท่านเปาว่าให้เอากระดาษมาเผาให้เทวดาผีถึงจะเข้าไปได้
เจ้านี่ไม่เข็ดจริงๆเมื่อกี้ก็เผาเสื้อผ้าตอนนี้ยังกระดาษเงินกระดาษทอง
แมน
และผีของเจ้าอะไรในอ่างไม่เห็นมีอะไรเลย
ท่านไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เชื่อก็ดูจ้า
ไหนอ่ะ ไม่เห็นอะไรเลย
ท่านนายทหาร
เออจริงๆเลยอ่างเอิงเลย เฮ้ย เจ้ามาไงเนี่ยท่านลุง
ฮะ
นี่อะไรเนี่ย
ก็ผีในอ่างไง
ไอ้ รอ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 แป๊บรอแป๊บ
อ๋อ
รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าเผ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 าผมเรียกเผาเผาเผาเงินเดือนทองทองทองมันจะรางผีผีผี
เดี๋ยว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 
ฮะฮะ
ท่านพูดอะไรเนี่ย
ก็คนกลัวผีไงตื่นเต้นไง
โอเค
เอาพี่รู้ว่ามาเลยเรียกว่า ไหนท่านครับไหนท่านท่านลุงคนเดิมท่านลุงคนเดิมบอกว่าให้เผากระดาษเงินกระดาษทองไปให้เพราะว่าหน้าประตูมีเทวดาอยู่สองตนมันไม่สามารถเข้ามาได้ครับ
ไง
มีเรื่องเช่นนี้เอาล่ะเจ้าจงไปทำตามที่เขาบอก
มีจริงครับข้าเห็นกับตาเลยกระดาษเงินกระดาษทองมาเร็วๆเตรียมมาทหาร ครับครับทหาร อ่างโล เอาเอาเจ้าเจ้าเจ้าเผาเองข้าไม่เกี่ยวเอา
ข้าทำอะไรให้เจ้าดู
ทำอะไร
จุดไฟหนึ่งสอง
ไม่น่าเชื่อ ท่านลุง
เก็บไฟ
โอ้โห
ห้าบาทสิบบาทก็เล่น
ผมว่าท่านสองท่านสองคนไปเล่นนอกเลย
ข้างนอกเพิ่งไล่มาเนี่ย
เทวดา
มาเอาเงินทองไปเด้อแล้วให้ผีเข้าไปให้ด้วยเด้อ เออเที่ยง
ทางโน้น
จะไปทางนู้นไงเออ
อ๋อ
ท่านเทวดา
ทางโน้น ประตูอยู่ซ้ายขวานี่ตรงกลาง
ท่านเทวดา เอาเงินเอาทองไปใช้ถ้าไม่พอไปเบิกเท่าแกไปละ
เบิกที่ไหนนะ
ฮะ
เบิกที่ไหนนะ
อ่าคุมเองนั่นแหละ
ฮัลโหล ฮัลโหลเอาเลขบัญชีไปเลยไหม
ไม่เอา
เอาเสร็จยังครับลุง
เดี๋ยวยาว เสร็จแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยคืนนี้พูดนะ ไม่งั้นเจ็บตัวนะเองนะถึงตายเลยนะ
อ่ะไม่ได้
เออเออแต่ข้าเห็นข้าเชื่อข้าเชื่อตามมาแล้วตามมาแล้ว มาแล้วครับ
รอใต้เท้า
ถอยออกไป
ขอบคุณใต้เท้า
ท่านลุงข้าจะจัดการทุกอย่างอย่างเรียบร้อยแล้วมาครั้งนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้ความจริงท่านจะว่าอย่างไร
ขอรับ ใช่โอ้ ท่านได้รองเท้าเอ้ย
ไป ไปเท้า
ใต้เท้าถ้าครั้งนี้ พิสูจน์ไม่ได้ ข้ายอมให้ท่านประหารชีวิต
ท่านแน่ใจถึงเพียงนี้เชียว
ใต้เท้าเปา ข้าผู้เฒ่าที่ทำไปทั้งหมดนี้เพราะความสงสารและเห็นใจ ถ้าไม่มีความดีตอบแทน ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
เอาล่ะเจ้าหน้าที่
ครับ
นำอ่างน้ำตั้งไว้กลางศาลข้าจะตรวจดูด้วยตัวเอง
ครับใต้เท้า
อุ๊ยน่ะกางเกงไม่ใส่
อ่างน้ำ อ่างดินเผา
เฮ้ยเอาอีกแล้ว ฮัลโหล
อ่างน้ำ
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
อ่างดิน
เอาอีกแล้ว
เผา
ใต้เท้าเปา
มาแล้ว ตกตายแล้ว
วิญญาณอ่างน้ำเจ้าเป็นคนท้องถิ่นไหนเหตุใดวิญญาณของเจ้าจึงได้มาอยู่ในอ่างล้างหน้าใบนี้รีบแจ้งข้ามา
ใต้เท้าเปา ข้าผู้น้อยเอ่ยเสีย คนน้ำตา เสียบัว คนใจชั่ว
นี่
เส้นทา
เอ่อ
ง
ว่าปังคือคือไม่เชื่อเพชรลงเบอร์เชื่อเชื่อกัน ไม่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 พร้อม
ฝากตั้งเส้นใจทั่วที่ทาง คนมันเห็นเงินคิดชั่วช้า ของเรา ทางการเป็น พบเวลา ที่อา ยา
ตั้งใจอย่างดีแค่เหลือได้ป่ะฮะ
วิญญาณคนเราหมดความหวัง ขอให้ใจ เราที่ทาง ที่ทาง